คนไทยเราเนี่ยทุกคนเวลาเราพูดถึงคำว่าบ้านเนี่ยเรามักจะนึกถึงสิ่งปลูกสร้างที่มันเป็นอาคาร 2 ชั้น หรือว่า 3 ชั้น หรือเต็มที่ก็ 4 ชั้นใช่ปะเรามักจะไม่ได้เห็นภาพของบ้านที่มันมีความสูงเกินกว่านั้นเท่าไหร่ ที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยจริงๆมันเป็นเพราะว่าบ้านเรามันมีกฎหมายนะที่มันคอยควบคุมเรื่องของความสูงอาคารอยู่ ว่าถ้าเกิดคุณสร้างอาคารที่มันมีความสูงเกินเท่านั้นเท่านี้ มันจะต้องมีข้อบังคับเข้ามาทำให้มันเกิดความยุ่งยากมากขึ้น คนที่เป็นผู้พัฒนาอสังหาส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่ทำซึ่งถ้าเกิดเราซูมเอาออกมาในต่างประเทศเนี่ยเราไปดูตามเมืองใหญ่ๆ ลอนดอน นิวยอร์ก ปารีส โตเกียวอะไรแบบนี้บ้าน 5-6 ชั้นอ่ะมันเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองที่มันที่ดินแพง โปรเจกต์ที่เราจะพาไปดูวันนี้นะฮะชื่อว่า Belvedere Rama 3 ซึ่งเป็นบ้าน 6 ชั้น แล้วเขามีให้เลือกทั้งบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยวเลย ราคาอยู่ที่ประมาณ 45-60 ล้านบาท ซึ่งตอนที่ผมมาดูผมรู้สึกว่าที่เนี่ยมันเป็นบ้านที่ให้ feel ให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปเจอบ้านตามต่างประเทศมากๆ เดี๋ยววันนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยผมจะพาไปดูกัน แล้วมันเป็นของ rare item ที่นานๆจะเกิดขึ้นสักที ที่ตั้งของโครงการนี้เขาจะอยู่ซอยสาธุประดิษฐ์ 34 ซึ่งถ้าเกิดใครที่คุ้นเคยกับทำเลแถวนี้นะ จะรู้ว่าสาธุประดิษฐ์พระราม 3 รัชดา ถนนจันทร์อะไรแบบนี้มันจะเป็นทำเลที่มีความเชื่อมโยงกันหมดเลย มันสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง มันมีความ flexible ในการเข้าออกอะทางนี้รถติดก็ไปใช้อีกทางหนึ่งอะไรแบบนี้ แล้วทำเลย่านนี้ผมคิดว่ามันเป็นทำเลโซนในเมือง เรียกว่าผืนจะท้ายๆและที่รู้สึกว่ามันยังพอจะทำเป็นบ้านขายได้อยู่ ต้นทุนของที่ดินมันยังไม่ได้แบบไปถึงขั้นว่าจะต้องเป็นคอนโดซะทั้งหมด มันก็เลยยังจะพอมีโปรเจกต์ลักษณะแบบนี้ที่เป็นบ้านเดี่ยว โครงการไม่ได้ใหญ่มากจำนวนยูนิตไม่ได้เยอะมาก แต่ยังพอสามารถสร้างขายกันอยู่ได้นะครับ รูปแบบของโครงการจะเป็นที่ดินใหญ่ประมาณสัก 3 ไร่ โดยที่มันไม่ได้มี facility อะไรมาก ข้างหน้าก็จะเป็นป้อมรปภ.มีส่วนของรั้วกั้นเพื่อเพิ่ม Security ให้กับลูกบ้าน แล้วเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็นบ้านล้วนๆเลย ไม่ได้มีคลับเฮาส์ไม่ได้มีอะไรนะครับ มีบ้านทั้งหมด 16 ยูนิต แต่มีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาเอาสายไฟลงใต้ดิน เพื่อเพิ่มความเรียบร้อยให้กับทัศนียภาพของโครงการ เวลาเข้ามาก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มีสายไฟระเกะระกะ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด2 type คือจะเป็นบ้านแฝดกับบ้านเดี่ยว บ้านแฝดเนี่ยจะมี 12 ยูนิต บ้านเดี่ยวมี 4 ยูนิตเท่านั้นเองนะครับเริ่มต้นที่บ้านแฝดก่อน ขนาดที่ดินของบ้านแฝดเนี่ยจะเริ่มต้นที่ 38 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 553 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 45 ล้านบาท ส่วนบ้านเดี่ยวเนี่ยที่ดินจะเริ่มต้นที่ 57 ตารางวา นะครับ พื้นที่ใช้สอย 148 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 59 ล้านนะครับ ก็คือประมาณ 60 ล้าน สิ่งที่บ้านเดี่ยวจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาจากบ้านแฝดเนี่ย นอกเหนือจากพื้นที่ใช้สอยประมาณสัก100ตารางเมตรแล้วเนี่ย คือจะได้ที่จอดรถเพิ่ม 1 คันนะครับ แล้วก็จะได้สระว่ายน้ำเพิ่มมาอีก 1สระ ซึ่งก็ดูเหมาะสมนะ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูบ้านแฝดมากกว่า เพราะว่าตัวบ้านหลังเนี้ยที่ดินเขา 38 วาเองอะแต่เขาทำบ้านได้ 500 กว่าตารางเมตร ซึ่งแบบว่ามันเป็นของที่นานๆเราจะเห็นสักทีนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยคือเวลาเราเดินเข้ามาปุ๊บจะเป็นที่จอดรถก่อน จอดรถได้ 3 คัน ซ้อนกัน 2 คันตรงนี้ แล้วก็อีก 1 คันทางด้านนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของที่จะติดประตูรั้วหน้าบ้าน แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่มาเพราะว่าหลังนี้มันเป็นบ้านตัวอย่าง ทางที่คนเดินเข้าเนี่ยจะเป็นประตูเล็กๆ อยู่ทางฝั่งนี้นะครับ ก่อนจะเข้าบ้านอยากให้ดูตรงนี้เขาจะมี video door phone ด้วยเป็นกล้องที่เอาไว้ดูว่าใครมาติดต่อหน้าบ้าน แล้วก็ช่องอันนี้ไม่ใช่ถังขยะนะ แต่เป็นพื้นที่สำหรับใส่พัสดุกับพวกจดหมายนะครับ คือเขาทำเป็นช่องใหญ่มากเลย เพื่อให้พวกกล่องพัสดุมันสามารถแบบใส่เข้าไปได้อะถังขยะมันจะแยกไปอีกจุดหนึ่งนะ ซึ่งผมว่าไอเดียดี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรารับพัสดุกันเยอะ สั่งของออนไลน์กันเยอะใช่ปะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านนะครับทำเป็นสีฟ้าสวยงามเลยเข้ากับธีมโครงการ แล้วก็อยากจะ point out มือจับประตูนิดนึง อันนี้เขาใช้ของยี่ห้อบาววินนะครับ เป็นแบรนด์เก่าแก่นะทุกคน วัสดุพรีเมียมมากๆ มันเป็นทองเหลืองทั้งอัน หมายความว่าเวลาเราเปิดปิดประตูเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกที่แบบ smooth มาก มันไม่มีจังหวะที่รู้สึกว่ามันแข็งหรืออะไรอย่างนี้เลยอ่ะ ดีมากๆ สีสวยด้วย แล้วพอเราเดินเข้ามาในบ้านครับ ตรงนี้เราจะไปเจอกับโถงต้อนรับเล็กๆก่อน ที่เขาเอาไว้ทำหน้าที่แบบนั่งพัก ถอดรองเท้าใส่รองเท้า ฝั่งนี้มีตู้เก็บรองเท้าซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งผมชอบฟังก์ชันแบบนี้นะ มันทำให้แบบบ้านมันดูมี privacy อ่ะ ไม่ใช่แบบเปิดประตูเข้ามาปุ๊บแล้วมองเข้าไปเห็นทุกอย่างในบ้านนะครับ แต่ก็ต้องบอกด้วยว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ interior เขาเป็นคนบิวเพิ่มเติมเข้ามานะ ในแปลนบ้านจริงๆ คือเราเปิดประตูเข้ามามันก็จะโล่งๆแหละ แต่ผมว่าดีทำแบบนี้ดีแล้วมันทำให้บ้านมันมีความ private มากขึ้น แล้วพอเราเดินต่อเข้ามาด้านในจะเป็นส่วนของฟังก์ชันครัวแล้วก็โต๊ะกินข้าวนะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตพร้อมกันก่อนคือบ้านหลังนี้มันเป็นบ้านที่หน้ากว้าง แต่ว่ามีความตื้น คือจากหน้าบ้านมาจนถึงหลังบ้านอ่ะมันสุดแค่แนวเสานี้เองนะ คือส่วนที่มันเป็นที่นั่งที่เขายื่นออกไปด้านนอกอ่ะตรงนั้นจะเป็นส่วนที่เขาต่อเติมเพิ่มขึ้นมา แล้วเขาก็ทำเป็นผนังที่เป็นผนังกระจก แล้วก็เป็นสกายไลท์อยู่ด้านบน ที่มันช่วยเพิ่มปริมาณแสงธรรมชาติให้กับตัวบ้านด้วย แล้วก็เพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นมา แต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าจริง ๆ แล้วแนวผนังมันสุดแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวบ้านตรงนู้นที่เชื่อมกับที่จอดรถเนี่ยเขาใส่มาเป็นผนังกระจกขนาดใหญ่เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีผลมากๆในชั้นบนๆ ฟังก์ชันครัวเนี่ยตรงกลางจะเป็นส่วนของ island สำหรับเตรียมอาหารใส่พวกอุปกรณ์เครื่องล้างจานอะไรแบบนี้ก็มาติดตรงนี้ก็ได้ มีตู้เย็น อ่างล้างจาน เตาไฟฟ้าที่ดูดควัน มีพื้นที่เก็บของเยอะประมาณหนึ่ง ซึ่งจริงๆ ฟังก์ชันครัวตรงนี้มันก็สามารถใช้ประกอบอาหารอะไรได้ตามปกตินั่นแหละ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เราจะต้อง concern หน่อยคือ บ้านหลังนี้มันไม่มีครัวไทยนะมันต้องใช้ครัวนี้ แล้วมันทำให้มันจะมีปัญหาเรื่องกลิ่น เพราะว่าพื้นที่ตรงลักษณะตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกันหมดเลย ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำอาหารตรงนี้เราอาจจะต้องติดเครื่องดูดควันที่มันแบบตัวใหญ่ ๆ ดูดแรงๆนิดนึง เพราะว่ามันจะต้องดูดเอาอากาศทั้งหมดตรงที่อยู่ตรงนี้เข้าไปเพื่อกำจัดกลิ่น ดังนั้นถ้าจะให้ดีอีกนะคือติดพวกเครื่องฟอกอากาศเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งที่มันกำจัดกลิ่นได้มันจะช่วยมากๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นประตูที่เปิดออกไปยังหลังบ้านนะครับ อันนี้จะเป็นประตูอลูมิเนียมของยี่ห้อ YKK สเปคเนี้ยคือมันมีหลายฟังก์ชันเลยนะ อย่างแรกคือมันเป็นประตูกระจกที่มันได้แสงธรรมชาติใช่ป่ะ แล้วก็อย่างที่ 2 คือมันมีบาน ที่เป็นบานเลื่อนเปิดออกแบบนี้เพื่อการระบายอากาศ มันเปิดแค่นี้ก็ได้นะ หรือจะเปิดแบบกว้างๆก็ได้ แล้วก็พอเปิดออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมีมุ้งลวดอีกชั้นหนึ่งด้วย เพื่อกันพวกยุงพวกแมลงไม่ให้เข้า ดังนั้นในทางปฏิบัติก็คือเราสามารถเปิดอันเนี้ยค้างไว้ได้เลย ถ้าเราไม่เปิดแอร์นะครับเพื่อให้มันมี air flow มี ventilation ส่วนด้านหลังบ้านตรงนี้เปิดออกไปอ่ะมันจะเป็นลานซักล้างนะครับ เป็นจุดวางพวกเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า ถังน้ำปั๊มน้ำแล้วก็จะเป็นทางเชื่อมไปยังห้อง maid นะครับ ห้อง maid ของบ้านหลังนี้จริงๆ ขนาดก็พอใช้ได้ มีห้องน้ำในตัว แต่ว่ามันจะมีข้อเสียคือห้องน้ำอ่ะมันไม่มีหน้าต่าง มันอาจจะต้องพึ่งพวกพัดลมดูดอากาศอะไรแบบนี้ในการระบายอากาศนั่นเอง ไปดูชั้น 2 กัน ชเวฟ บ้านหลังนี้ให้ลิฟต์มาด้วยนะฮะ จะเป็นลิฟต์ของยี่ห้อโคเน่นำเข้าจากฟินแลนด์นะครับ แล้วก็สามารถล็อกชั้นได้ด้วย คือสมมุติว่าบางทีเราอยู่ข้างบน เราไม่อยากจะให้ใครขึ้นไปโดยพละการเราก็ล็อกชั้นซะเลยนะ ส่วนชั้น 2 ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันของ living room นะครับ ก็จะเป็นโซฟานั่งดูทีวี ซึ่งปกติในบ้านทั่วๆไปฟังก์ชันอันนี้ก็มักจะอยู่รวมกันที่ชั้น 1 ใช่ปะแต่ว่าเนื่องจากบ้านหลังนี้พื้นที่ในแต่ละฟลอร์มันค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้ว เขาก็เลยทำการ split มัน พอ living มันขึ้นมาอยู่ชั้น 2 เนี่ยผมว่ามันดีขึ้นนะ มันเป็นฟังก์ชันที่ได้ privacy มากขึ้น ชั้นนี้ขึ้นมาข้างบนเนี่ยวิวก็ดีกว่าด้วยนะครับ มันได้ความรู้สึกที่มัน relax กว่าผ่อนคลายกว่า ลักษณะของการวางเฟอร์นิเจอร์ก็คือเขาใส่เป็นโซฟาตัว L มาแบบนี้นะครับ มี Coffee Table ตรงกลาง มีโต๊ะคอนโซลอยู่ด้านหลัง แล้วก็ตรงนี้มีสตูอยู่อีกหนึ่งอัน เพื่อให้มันสามารถนั่งพร้อม ๆ กันได้หลายคนทั้งครอบครัวเลยอะไรแบบนี้นะ แล้วฝั่งนี้จะมีผนังทีวีนะครับ ซึ่งผมอยากพูดเรื่องผนังทีวีนิดนึง คือปกติแล้วทีวีมันเป็นฟังก์ชันที่แบบมันไม่ค่อยน่าดูอ่ะ มันเป็น object สี่เหลี่ยมที่ติดอยู่บนผนังดูทึบๆ ตันๆ ในมุมของดีไซเนอร์เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้ทีวีมันดู blend เป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์ของห้องให้ได้มากที่สุด อย่างผนังเนี้ยเขาทำการติดทีวีขึ้นไป แล้วเขาก็รัดกรอบมันด้วยกรอบสีดำชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีกรอบด้านนอกที่เป็น white oak แล้วทำหน้าที่เป็นเหมือนกับตู้โชว์ไปพร้อม ๆ กันด้วย แล้วข้างล่างเนี่ยก็ตกแต่งด้วยหินอ่อนที่เป็นแบบชั้นวางของ ซึ่งผมรู้สึกว่าเออพอมันทำแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าทีวีเนี่ยมันดูเป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์ของห้อง มันเหมือนกับว่ามันมี object สีดำๆแบบนี้เพิ่มเข้ามาทำให้รู้สึกว่าทีวีมันดูไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้แบบดำอยู่คนเดียวอ่ะนึกออกใช่ไหมส่วนฝั่งนี้ผมอยากจะให้ดูหน้าต่างด้วยนะครับคือบ้านหลังนี้เขาใส่ หน้าต่างกระจกเนี่ยสูงแบบพื้นจรดฝ้าเลยบานใหญ่มากนะครับเกือบ3 เมตรแล้วก็ดูวิธีการซ่อนกล่องม่านของเขาดิทำการแบบหลบกล่องม่านขึ้นไปข้างบนมันเหมือนกับดีไซน์ของม่านอ่ะมันดูต่อเนื่อง connect ขึ้นไปถึงชั้นบนด้วยอะไรแบบนี้ผมว่ามันสวยดีนะครับ แล้วเพื่อให้ห้องนี้มันใช้งานได้แบบว่าเต็มที่มากขึ้นอ่ะเขามีการใส่เป็นเหมือนกับ pantry เล็กๆมา1จุดนะครับแล้วด้านข้างตรงนี้ก็มีตู้เย็นด้วยเผื่อบางทีเราอยากจะได้เครื่องดื่มได้อะไรจากฟังก์ชันตรงนี้ก็ใช้งานได้เลยหรือใครจะใส่ตู้แช่ไวน์ตรงนี้ก็ทำได้ใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องลงไปหยิบที่ครัวข้างล่างด้วยแล้วฝั่งนี้ก็จะมีการซ่อนเอาฟังก์ชัน อ่างล้างจานคิดตั้งนานว่าคืออะไรมีการซ่อนอ่างล้างจานอันนี้เอาไว้ด้วยคืออันนี้มันเป็นฟังก์ชันเหมือนกับครัวใช่ปะซึ่ง mood มันอาจจะขัดกับส่วนอื่นๆของห้องที่มันเป็น living อ่ะแต่เราก็ยังอยากได้อะไรเอาไว้ใช้ล้างจานล้างแก้วเล็กๆน้อยๆตรงนี้อยู่ดีดังนั้นเขาก็เลยทำไอ้หน้าบานตัวนี้ปิดไว้มันช่วยเพิ่มความสวยงามโดยรวมให้กับตัวห้องส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปยังห้องน้ำนะฮะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมากเป็นส่วนของ powder room ปกติ ต่อมาชั้น 3 4 5 เนี่ยทุกคนมันจะเป็นห้องนอนหมดเลยนะซึ่งเขาจัด setup ออกมาให้มันแตกต่างกันเดี๋ยวผมจะพามาดูทีละชั้นเลยเริ่มจากชั้นนี้ก่อนซึ่งเป็นชั้น 3 ชั้นนี้เขาจะทำทั้งฟลอร์เนี้ยเป็นห้องนอน 1 ห้องนะครับแล้วเขาวาง character ให้มันเป็นแบบอาจจะเป็นคนที่อยู่อาศัยคนเดียวอะไรแบบนี้ลักษณะการตกแต่งให้ดูโทนสีก่อนเขาใช้โทนสีแบบแดงอิฐเขียวแล้วก็ขาวแล้วก็ white oak ผสมผสมกันนะผมรู้สึกว่าเขาทำออกมาได้น่ารักดีนะครับการตกแต่งของห้องนี้วางเตียงขนาด5ฟุตตรงกลางอยู่อาศัยคนเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วก็2ฝั่งเป็นโต๊ะหัวเตียงแล้วดูโคมไฟฝั่งนู้นสิมันเป็นแบบ pendant lamp ห้อยลงมาจากบนเพดานอะไรแบบนี้เขาแบบใช้จัด prop ได้น่ารักดีนะครับส่วนฝั่งนี้เป็นเหมือนกับมุมทำงานอดิเรกแล้วก็นั่งอ่านหนังสือได้นะครับเป็นเคาน์เตอร์เก็บของที่ยาวต่อเนื่องมาเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้เลยสมมุติว่าเรามีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งก็สามารถนั่งกดคอมทำงานตรงนี้ได้ใช่ไหมแล้วก็มีของสะสมอะไรของเราก็ใส่ไว้ฝั่งนี้ แต่อยากจะพามาดูทางด้านนี้อีกนิดนึงนะครับคือฝั่งนี้ มันจะเป็นผนังที่อยู่ด้านปลายเตียงจริงๆก็คือเราสามารถติดพวกทีวีได้ตรงนี้เขาแอบ ซ่อน ปลั๊กเอาไว้ด้วยนะ ปลั๊กของที่นี่ใช้ของยี่ห้อ Schneider แล้วก็เป็นมีระบบ smart ด้วยนะ แต่ว่าเนี่ยเขาเอาพวกกรอบรูปพวกนี้มาบังปิดปลั๊กเอาไว้ เพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าผนังมัน seamless อะแล้วก็มันคือติดทีวีตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราอาจจะเก็บของ ในชั้นเก็บของข้างล่างตรงนี้ได้ แต่ว่า ไอเดียจริงๆอ่ะคือเขาไม่ได้อยากจะให้เราเก็บอะไรมากมายหรอก แต่เขาอยากจะให้ดีไซน์ของตัวชั้นวางของเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากฝั่งนู้น แล้วมันวิ่งมาทางด้านนี้ แล้วมันก็วิ่งมาทางฝั่งนี้เนี่ย ตามผมมาดูเนี่ยมันฝั่งนี้ มันมา connect กับตรงนี้ เพียงเพื่อให้เส้นอ่ะมันต่อเนื่องกันนึกออกปะคือเขาจะไม่มีชั้นวางของตรงนี้ก็ได้ปะแต่เขาก็ทำแล้วข้างในตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ walk-in closet เก็บเสื้อผ้าได้2ฝั่ง แล้วก็มีโต๊ะแต่งหน้าวางอยู่ตรงกลาง ได้แสงธรรมชาติ แล้วฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำที่ก็ใช้งานได้ตามปกติ ต่อมาครับขึ้นมาที่ชั้น 4 ชั้น 4 ก็เป็นห้องนอนเหมือนกัน แต่เขาจะจัดมาคนละคอนเซปต์เดินเข้าห้องมาปุ๊บมันจะเป็นทางเดินแคบๆตรงนี้ก่อนใช่ไหมซึ่งมันจะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันจะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ย ฟังก์ชันมันเหมือนกับห้องข้างล่างเลย แต่ว่าปรับ layout นิดหน่อย แล้วก็เดินเข้ามาด้านในสุดก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนและซึ่งเตียงนอนเนี่ยเขามีการเปลี่ยนตำแหน่งเขาเอาหัวเตียงมาไว้ทางฝั่งนี้แทน แล้วก็ปลายเตียงด้านนี้จะมีโซฟาตัวเล็กๆอยู่สำหรับนั่งดูทีวีที่ปลายเตียงได้ แล้วก็ห้องนี้มีของเล่นจะเล่นให้ดูด้วยก็คือไอตัว smart switch เนี่ยมันถอดออกมาเป็นรีโมทได้นะครับเผื่อบางทีเราอยากจะแบบนอนอยู่บนเตียงแล้วก็กดปิดไฟนอนอะไรแบบนี้มันก็ใช้ฟังก์ชันตรงนี้ได้นะ ซึ่ง ไอเดียของห้องนอนห้องนี้ที่แตกต่างจากห้องข้างล่าง คือเขาจะมีห้องนี้ครับ ที่เป็นเหมือนกับ living room เล็กๆ ที่แยกส่วนออกมานะ คือ space ของชั้น 3 กับชั้น 4 เนี่ยจริงๆ ขนาดมันเท่ากันเลย แต่ว่าเขาอยากจะจัดให้ดูว่าบางคนอาจจะอยากได้แบบห้องทำงาน ห้องอ่านหนังสือที่มันแยกฟังก์ชันออกมา ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับห้องนอนเนี่ยสามารถกั้นผนังแบบนี้แทนเพื่อใช้ห้องนี้ที่เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งแยกออกมาได้ นั่นเอง และเดี๋ยวข้างบนก็จะมีการจัดฟังก์ชันอีกแบบหนึ่ง ที่หลายๆคนน่าจะชอบ ต่อมาฮะจะเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้น 5 ครับ ซึ่งห้องนี้แปลนมันจะพิเศษกว่าห้องอื่นนิดนึง มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ พอเราเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นว่า ห้องนี้ ลิฟต์มันจะเปิดเข้ามาในห้องของเราเลย นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงควรจะต้องล็อกลิฟต์เพราะว่าเราไม่อยากให้บางคนกดลิฟต์ขึ้นมาแล้วเข้ามาในห้องนอนเราเลยนึกออกใช่ปะแล้วก็ห้องนี้เขาทำเป็นห้องนอนแบบ duplex เพราะมันเป็น master bedroom คือมันจะมีขึ้นไปข้างบนเนี่ยเป็นส่วนของห้องนอน แล้วเดินมาทางฝั่งนี้เป็นส่วนของห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องน้ำนะครับ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเป็น walk-in closet ขนาดใหญ่เลยนะฮะทุกคนนี่ คืออันดับแรกเลยนะ เราจะรู้สึกว่าห้องนี้มันโปร่งมาก เพราะว่าฝ้าเพดานมันสูง 4 เมตรนะครับ สูงมากนะ เมื่อเทียบกับบ้านทั่วๆไป นี่คือแบบเกิน standard ไปมาก ดูลักษณะของการวางตู้ดิ คือเอาตู้ขึ้นไปถึงข้างบนนู้นน่ะ แล้วยังมีพื้นที่เหลือไปจนถึงฝ้าอีกหน่อยนึงให้เราวางพวกของสะสมของเราได้ด้วยนึกออกใช่ปะบางบ้านอาจจะมีพวกกระเป๋าเดินทางอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่านานๆใช้ทีอ่ะก็ปีนขึ้นเอาไปเก็บไว้ข้างบนก็ทำได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ space ตรงนี้มันดูสวยเป็นพิเศษคือแอร์เขาจะใช้เป็นแอร์ระบบฝังฝ้าตั้งแต่ข้างล่างแล้วนะ ไม่ได้มีเหมือนเป็นเครื่องแอร์ใหญ่ๆ สี่เหลี่ยมแปะอยู่บนเพดานอะไรแบบนี้ แต่มันก็อาจจะ maintenance ยากกว่าแอร์ปกตินิดนึงนะครับ ตรงนี้เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก แล้วก็ตรงกลางจะเป็นโต๊ะ island สำหรับแต่งตัว สังเกตนะ มันวางได้ 2 ฝั่งเลย ใช้งานได้ทั้ง 2 ฝั่ง คุณผู้หญิงผู้ชายอาจจะอยากใช้งานพร้อมกัน ก็ใช้โต๊ะตัวเดียวกันได้เลยนะครับ แล้วด้านหลังตรงนี้จะเป็นประตูที่เปิดออกไปยังห้องน้ำนะครับ นี่ก็เป็นห้องน้ำ master นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันของห้องน้ำห้องนี้คือเป็นห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดในบ้านเลย แล้วก็ให้ฟังก์ชันมาแบบครบมากๆ มีอ่างล้างหน้า His and Her มีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่นะครับ มีโถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ มี shower box นะครับ และที่ผมอยากให้ทุกคนสังเกตคือช่องแสงนะ คือตรงนี้เขาจะมีการใส่หน้าต่างออกมา 2 จุดนะครับ เพื่อเวลาเราเปิด 2 จุดนี้มันจะทำให้เกิดลม flow ภายในห้องน้ำแล้วช่วยระบายกลิ่น ระบายอากาศภายในห้องน้ำให้มันไม่รู้สึกอับชื้นได้ แล้วก็พวกฮาร์ดแวร์อุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องน้ำเนี่ยจะใช้ของโตโต้ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำอ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำโถสุขภัณฑ์ด้วยนะครับ shower ด้วยนะครับ เรียกว่าใช้โตโต้แบบครบเซต แล้วก็หินที่เขาแปะมาเนี่ยก็จะเป็นหินอ่อนลายพิเศษ ห้องอื่นๆจะไม่ได้สเปคนี้นะครับ จะได้เฉพาะห้องนี้ คิดว่าน่าจะเป็นหินพาลิซันโดรคลาสสิโกนำเข้า และสุดท้ายเราก็จะเดินขึ้นมายังส่วนของห้องนอน master ที่จะอยู่บริเวณชั้น 6 นั่นเองนะครับ ซึ่งมีเรื่องหนึ่งที่ต้องอธิบายก่อนคือลิฟต์เนี่ยมันจะสุดแค่ชั้น 5 นะ ชั้น 6 เนี่ยเราต้องเดินขึ้นบันไดมา เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบเราเอาลิฟต์ที่มันมีปล่องลิฟต์ด้วยเนี่ยโครงสร้างของลิฟต์ทั้งหลายเนี่ยขึ้นมาถึงชั้นนี้เลยอ่ะมันจะกินพื้นที่มากๆ ดังนั้นเขาก็เลยให้มันสุดอยู่แค่ชั้น 5 ชั้น 6 ตรงนี้จะได้มี space เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเดินไปทางนี้จะเป็นส่วนของเตียงนอนใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้เขามีการกั้นห้องขึ้นมาอีกเล็ก ๆ อีกจุดหนึ่งทำเป็นเหมือนกับโต๊ะทำงานเล็กๆ ส่วนตัว แล้วก็ตรงนี้มันจะอยู่ติดกับโถงบันไดที่มันจะได้แสงธรรมชาติจากตรงด้านบนด้วย เขาเจาะช่องแสงไว้ทำเป็นสกายไลท์ ซึ่งการทำแบบนี้มันดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดลองจินตนาการดูว่าตรงนี้มันเป็นเพดานทึบๆเลยอ่ะ มันจะไม่น่าใช้เลยอ่ะ แล้วมันจะทำให้มันดูแบบมืดๆทึมๆ ไม่มีใครอยากเดินขึ้นมา แต่พอมันมีแสงธรรมชาติแบบนี้มันก็ดูโปร่งกว่า แล้วพอเราเดินมาทางฝั่งนี้จะเป็นส่วนของห้องนอน master นะครับผม เนื่องจากห้องนอนห้องนี้มันเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านแล้วมันไม่ต้องไปเสีย space ให้กับห้องแต่งตัว มันก็เลยสามารถจัดห้องนอนได้ใหญ่เลย มีเตียง 6 ฟุต มีโซฟาปลายเตียงนั่งดูทีวี มีมินิบาร์ส่วนตัว แถมขึ้นมาข้างบนนี่วิวสวยด้วย เพราะว่าสามารถมองออกไปเห็นวิวข้างนอกได้ดีกว่านะครับ ตรงนี้ข้างๆกันเนี้ยจะมีห้องน้ำเล็กๆ อยู่อีกห้องหนึ่งด้วยนะ ที่ก็ full function ใช้อาบน้ำได้ แต่ทีเนี้ยผมจะบอกว่าไอการเป็นห้องนอนแบบ duplex 2ชั้นแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นนะทุกคน เราไม่ได้ต้องทำตามแบบที่เขาบอกมาก็ได้ ใครที่อยากให้ห้องนอนมันอยู่ในชั้นเดียวกันอ่ะมันก็ split แบ่งกันไปก็ได้ แต่มันอาจจะทำให้ space ในแต่ละชั้นอ่ะมันเล็กลงมากกว่า เขาอยากให้ชั้นนี้มันดูมีความพิเศษ มีความ grand ได้ experience ที่มันไม่เหมือนคนอื่น เขาก็เลยทำให้มันเป็นห้องนอน duplex 2ชั้นนั่นเอง แต่สุดท้ายเนี่ยมันมีอยู่อีกหนึ่งฟังก์ชันที่จะต้องพามาดู นั่นก็คือ บันไดหนีไฟนั่นเอง ซึ่งมันมีประตูทางออกทางบันไดหนีไฟเนี่ยอยู่ในทุกๆชั้นเลยตามกฎหมายนะครับ อันนี้คือเป็นบันไดหนีไฟที่จริงจังที่สุดเท่าที่ผมไปดูบ้านมาเลยนะทุกคนคือมันไม่ใช่แค่บันไดลิงนะเขาทำเป็นบันไดปูน แล้วก็ทำเป็นโถงบันไดโครงสร้างจริงจังเลยนะครับ อยู่โซนบริเวณหลังบ้าน แล้วก็มันจะมีเรื่องของงานระบบ ที่เขาเอามาเก็บไว้ตรงนี้ได้ดีเลย เดี๋ยวผมพาขึ้นมาดู ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นมายังดาดฟ้านะครับ ซึ่งมันจะมีแบบเป็นเหมือนโถงบันไดอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถเอาพวกงานระบบอย่างโซลาร์เซลล์หรืออะไรบางอย่างที่มันต้องมีอุปกรณ์อ่ะมีตู้ rack อะไรเงี้ยมาติดตรงนี้ได้ แล้วพวกงานท่องานอะไรเงี้ยเดินลอยได้เลย maintenance ก็ง่าย แล้วก็แบบสมมติเรามีการ label อะไรที่มันชัดเจน มันสามารถแบบทำให้มันดูเรียบร้อยกว่าได้ ช่างก็มาทำงานง่ายด้วย แล้วตรงนี้มีประตูอีกบานหนึ่งเปิดออกไปยังดาดฟ้า ซึ่งออกมาตรงนี้มันจะเป็นส่วนของจุดที่ติดตั้งงานระบบต่างๆเอาไว้นะครับ เช่นคอมแอร์ก็มาไว้ตรงนี้ได้ แล้วก็อย่างโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาทำโครงสร้างขึ้นไปแล้วยึดตัวแผงอยู่ด้านบนแบบนี้ให้ดูว่าแบบมันสามารถติดตั้งแบบนี้ได้นะ แล้วมันทำให้ตรงข้างล่างตรงนี้มันยังได้พื้นที่ที่มันสามารถเป็นประโยชน์ใช้สอยให้กับเราได้อีก ใครจะขึ้นมาซักผ้าตากผ้าตรงนี้มันก็ยังสามารถพอใช้งานได้ คือผมรู้สึกว่าการที่บ้านมันมี space แบบนี้มันดีมากเลย เพราะว่าแบบมันง่ายต่อการ maintenance อะเราไม่รู้ว่าในอนาคตบ้านเราจะเป็นยังไงจะต้องซ่อมตรงไหนบ้างอะไรเงี้ย พื้นที่ข้างบนนี้มันให้ช่างทำงานได้ง่ายขึ้น แล้วมันก็จะทำให้ส่วนอื่นๆของบ้านดูเรียบร้อยมากขึ้นด้วย เพราะว่าไองานที่มันดูไม่เรียบร้อยอ่ะมันถูกเอาขึ้นมาเก็บตรงนี้แล้ว แล้วก็ข้างบนตรงนี้มีโบนัสอีกอย่างหนึ่งคือวิวสวยด้วยนะฮะทุกคนมองไปก็จะเห็นตัวสะพานภูมิพลด้วยทั้งภูมิพล1ภูมิพล2เลย แล้วก็เห็นวิวของกรุงเทพในโซนตรงนี้ด้วย จบแล้วครับ Belvedere Rama 3 นะฮะ ก็ คำถามเดิมคือใครที่จะเหมาะสมกับโครงการนี้ อันดับแรกผมคิดว่ามันต้องเริ่มต้นจากทำเลก่อน คือตรงนี้มันคือสาธุประดิษฐ์พระราม 3 อย่างที่บอกไปใช่ปะแล้วมันเป็นทำเลโซนที่เป็นกรุงเทพชั้นในน่าจะโซนสุดท้ายแล้วที่มันยังพอที่จะพัฒนาเป็นบ้านเดี่ยวมาขายได้อยู่แบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นที่อื่นที่ราคาที่ดินสูงกว่านี้มันก็คงกลายเป็นคอนโดกันหมด คนที่อยากได้ที่นี่แน่นอนว่า priority เรื่องทำเล เพราะอยากเดินทางสะดวก แล้วก็คงไม่ได้อยากได้บ้านนอกเมือง เพราะว่าถ้าเกิดเอาเงินจำนวนเดียวกันไปซื้อบ้านนอกเมือง มันจะได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้มาก ที่ดินใหญ่กว่านี้มาก และในขณะเดียวกันอีกก็คงไม่ได้อยากได้คอนโด อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คอนโดพื้นที่อาจจะเล็กไป หรือไม่ได้อยากไปอยู่ร่วมกันกับตึกที่แบบมีคนอยู่เยอะๆ หรือว่าอยากได้บ้านที่มัน private กว่า มีที่จอดรถเป็นของตัวเองเป็นต้น มันก็เลยเกิดเป็นโครงการลักษณะแบบนี้ขึ้นมา character ของคนที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้มันควรจะเป็นแบบไหนที่มันจะเหมาะกับบ้าน 5-6 ชั้น ซึ่งมันก็ต้องย้อนกลับไปตอนแรกอีกที่ผมบอกว่ามันเหมือนกับบ้านที่อยู่ในต่างประเทศ ถ้าเป็นคนที่แบบไปเรียนเมืองนอกมาไปทำงานเมืองนอกมาเคยเช่าบ้านลักษณะแบบนี้อยู่จะคุ้นเคยมากๆ คือมันจะมีความลักษณะของความเป็น vertical living อยู่ space ในแต่ละชั้นน่ะมันไม่ได้ใหญ่ แต่มันจะ stack ซ้อนๆกัน 5-6 ชั้น ซึ่งข้อดีของมันคือมันได้ space โดยรวมที่เยอะ ได้ฟังก์ชันที่เยอะ มันมีห้องแยกไปหลายห้อง สามารถรองรับสมาชิก 4-6 คนเนี่ยอยู่ได้ แต่ละคนก็จะเหมือนกับมีฟังก์ชันแยกของตัวเองที่ชัดเจน แต่ข้อเสียหรือจุดอ่อนของมันอ่ะก็คือเรื่องของ space ของชั้น 1 ฟังก์ชันของชั้น1เนี่ยไม่ว่าจะเป็น dining kitchen ห้องแม่บ้าน ลานซักล้าง ที่จอดรถ สวนอะไรแบบนี้ ทั้งหมดนี้อยู่ชั้น 1 หมดเลย แล้วมันต้องรวมกันอยู่ในที่ดินที่มันไม่ได้ใหญ่มาก แน่นอนว่าเมื่อไปเทียบกับบ้านหลังที่มันที่ดินใหญ่กว่า อันเนี้ยเราก็จะสู้เขาไม่ได้ แต่สำหรับหลายๆคนที่ตั้งใจมาดูที่นี่โดยเฉพาะนะ ผมคิดว่าอยากให้ลองไปดู type ที่เป็นบ้านเดี่ยวด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่า space อ่ะมันจะลงตัวกว่า เพราะมันมีที่ดินใหญ่ขึ้น แล้วในแต่ละฟลอร์มันก็สามารถจัดฟังก์ชันได้ลงตัวมากขึ้น แต่มันมาพร้อมกับ price tag หรือว่าราคาที่มันสูงขึ้นไปแตะระดับ 60 ล้านนั่นเองนะครับ
ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะ Belvedere Rama 3
ตอนหน้าจะพาไปดูที่ไหนต้องโปรดติดตามใน Channel BoomTharis วันนี้ขอลาไปก่อน Ciao.